สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าวิธีการชำระเงินบน iPhone นะครับ iOS นะครับ ให้ชำระเงินผ่านเบอร์มือถือของเรานะครับ วิธีการตั้งค่าครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับกดไปตรงที่ Apple ไอ ดี ของเราเลยนะครับ และให้เรานะครับมาดูตรงคำว่าการชำระเงินและการจัดส่งนี่นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อขึ้นในหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงคำว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เรามาติ๊กตรงเป็นโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงคำว่าใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือหมายเลขอื่นนี่นะครับ ติ๊กไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ป้อนเบอร์ของเราที่เราต้องการให้มันชำระเงินเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดเสร็จสิ้นตรงมุมขวาบนนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี นะครับ ไปยังเบอร์ที่เราได้กรอกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมานะครับ เราก็มากรอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราจะเติมเกมหรือเติมมือถือหรือชำระเงินอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถชำระผ่านเบอร์มือถือที่เราเลือกตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการชำระเงินนะครับ บน iPhone ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้นะครับ มีปัญหายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณครับ